อ๋อโดนจัดฉากไปนะ ออกของเขานะอืมโดนจัดฉากไปเถอะอืม
โอ้เฮียผีใส่ดานมา
ก็ตาย กูใส่ฟาร์มมาแล้วที่มันไม่มา กั้นไม้แน่เลยใช่ปะ
กระต่ายอยู่กู โอ้โหไม่มีโท
กลับมาหากูกลับมาหากูอยู่กู
ไม่ได้ปั่นนะหาโทเทมนะ
อยู่กู
โอ้โหโทเทมตรงนี้สองอันติดกันเลยไม่ใช่ว่ะทุกคน มึงอย่าบอกนะเกิดตรงนี้อีกอันนึง
ขวานหมดขวานหมดขวานหมดอยู่กู
ไม่มีละ
What the fuck?
แถวนี้นะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เวลา สิบแปดนาฬิกา อ่ะ ตักนิดนึง
คิดกระต่ายไม่น่าใส่โนวันหรอกผมว่ามันเปลืองอ่ะ ใส่มามันก็เดินไม่ไหวครับ
เดี๋ยวเพื่อน ไม่โดดลงไปข้างล่างวะ โอ้โห
เรียบร้อย อะไรอะไรโอ้โหอะไรโอ้โหอะไร
ขวานแดง
ใช่เหรอ
เออไอ้เหี้ย
อ๋อเออกูว่าแล้วไม่ใช่มันปลาขวานเดียว
มันไม่ยอมโดดลงไปอ่ะ
ยิน มันทำไรน่ะ ไอติมอ่ะ
เรียบร้อยกูไม่ต้องลงจากเสา เรียบร้อยเย็ดโด
มันมีไอ้นี่อยู่เธอเอานี่ออกให้มันหน่อยดิที่เป่าผมอ่ะ นั่นแหละมันมีที่เป่าผมอยู่มันนอนไม่ได้มันจะนอน
กูจุ๊บไม่ล้มไอ้เหี้ยมาช่วยเพื่อนล้ม
มีคนไปช่วยมันอ่ะเฝ้าเหรอ
เบนเบนมึงต้องมาเบนเบนมึงต้องมาฝั่งซ้ายอ่ะมึงต้องวิ่งฝั่งซ้ายมือมึงมา
แป๊บนึงแป๊บนึง ซ้ายไหน
ซ้ายมือมึงอ่ะเพื่อนมันเข้ามาทางขวาสองคนเลยเหี้ยมึงต้องไปฝั่งนั่นแหละมึงต้องมาฝั่งเครื่องติดแหละเจอเพื่อนสองไอ้เบน
ยังไงวิ่งอยู่ใจเย็น
มันเอา มันเอามันเอาเอาแล้วไอ้แม่ยอมเทรดหนึ่งคนไอ้เบนเพื่อนระวังโดนดึงหลังรอเพื่อนรอใจเย็นเพื่อนรอใจเย็นเพื่อนเพื่อนเรามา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 เออเออเออเอาดิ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  เอาดิ
มันก็ไปอุ้มมันนั่นแหละเดี๋ยว
เอาดิเอาดิ มาดิมาดิมาดิ
ตามพี่เอกเหรอ สามเหรอ
อ้าวยังไม่เก็บขวานเบนเบนมึงหมดรอช่วยหน่อย
แป๊บนึงฮิวกันอยู่ฮิวกันอยู่
ไม่มันไม่เก็บขวานมันไม่เก็บขวาน มาดิมาดิมาดิอยู่กู มาดิมาดิเตี้ย
เอาแล้วยังไม่แทงหลังแต่แยกทำไมอ่ะ
ก็ตายไปก่อนเก็บยังไม่เก็บยังไม่เก็บยังไม่เก็บ
เก็บขวานยัง ซ้ำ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 
ไปไปปั่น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 
เครื่องอยู่ไหนอ่ะ
ในนั้นแหละในข้างล่างใต้ตีนเนี่ย อ้าวอ้าวเก็บขวานไปแล้วนะ ปาขวานไปแล้วนะ
แทง เอ้าไม่มีแทง
มันมันมัน ไม่มีแทงเบนซ์เบนซ์มันเก็บขวานมันมันปาขวานไปแล้วเบนซ์มันต้องเก็บ
กูปั่นอยู่อ่ะพี่ไปรอช่วยเลย
เออกูรออยู่กูรออยู่ อยู่กับกูนะ ตีอะไรครับ
เพื่อนอยู่นี่สองช่วยได้ป่ะน่ะโอเคสวย
ไปเพื่อนเร็วช่วยได้
มันไม่มีแทงหลังนะพี่เอกเพื่อนอ่ะ
เออ พับไม้เพื่อนสวยเพื่อนสวยสวยสวยไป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  กูโดดเลยแล้วกันเพื่อนจังหวะนี้โดดสวยเออดึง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 
ฮิวกันอยู่นะไม่ได้เปิดประตู
ดึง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  เออกูเอง เฮ้ยเฮ้ยเก็บขวานแล้วขวานแล้วเจอ ไปไปประตู
เปิดประตูช้าว่ะพี่เอก
มันไปมันไปประตูนู้นเบนซ์
เปิดไอเนี่ย
กูเปิดอีกประตูนึง
เปิดเฟดดี้อ่ะเปิดอีกประตูได้เปิดอีกประตูได้
เปิดอยู่เปิดอยู่ เปิดเร็วกูเปิดเร็ว อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กูตรงประตูเนี้ยเปิดอีกประตูเลย
ไอเบนซ์ไอเบนซ์เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่อันนี้หมดเลยหมด <laughs> ปาขวานไปยัง
อย่าอย่าไม่ปลาไม่ปลามีขวานแดงอยู่
กดเลยโนเราต้องกดเลย
ฮือ
ปาไปยัง
ยัง
มันอยู่ตรงอีกประตูนึงเหรอ
อยู่อยู่ประตูนี้แหละเปิดได้นะตรงประตูเปิดได้ประตูนี้เปิดได้ประตูนี้ผมจุกอยู่อ่ะ
กูมากูมา
<laughs> โดดนะไม่โดด
เข้าเก้าแล้ว
โดดนะ ไม่โดด
ยังไม่ปาขวานเหรอ
อย่าไม่ปาอย่าไม่ปา
เฮ้ย ไม่โดด ไอ้เหี้ย
ก็กูบอกแล้วว่ายังไม่ไป
เฮ้ยเฮ้ยหูเบ็ดเหม็นแย่แล้ว ไอ้เพื่อนเพื่อนเอาเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนขวานขวานไม่ได้เก็บเพื่อนขวานไม่ได้เก็บเพื่อนขวานไม่ได้เก็บเอาเลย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 เพื่อนเอาเลยเอาดิมันไม่เห็นมึงเอาแล้วมึง
โอ้โห
กูเชื่อเพื่อนเลยว่ะ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ช่วยสวยกูมีลุก
สวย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  ขึ้นบนนะขึ้นบนนะความมีนะ
อันนี้ไม่ตายนี่ไม่ตายกูมีลุกกูมีลุกกูมีลุกกูมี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 
เบนมีลุกใช่ป่ะเบนมีลุกใช่ป่ะเออเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะล่อมันเข้ามานี้เดี๋ยวกูล่อเข้ามานี้
แป๊บนึงยังรู้ไม่ได้นะยังรู้ไม่ได้พี่เองรู้ไม่ได้
เฮ้ยเฮียจะสวนตายยากไปหน่อยกูจะตายยากสวน
พี่เอกทำไม พี่เอกรอไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูพับไม้ขังไว้ขังไว้ข้างในให้พี่เอกไปลงไปลงอีกฝั่งหนึ่งนะไปเอาอีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ ยเอากูแล้วกูโดนมาแล้ว
ไล่ยัง
ไอ้เบน ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
พี่เอกคานคานไม้คานไม้
กูทำไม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 กูกูไม่มีลุกนะกูไม่มีลุกนะกูมีอดีลิงกับฮก
What the fuck?
กูมีอดีลิงกับฮกมีอดีลิงกับฮก โอ้ทางหลังกูจะหมดไอ้เหี้ยทางหลังกูหมด
มันเติมขวานยังวะพี่เอก
ยัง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 ไม่เติม เฮ้ยเพื่อนใครมา เฮ้ยเพื่อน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 เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนทำไรเอ้าโอ้โห
เอา เฮ้ยเอาทีม เพื่อนคนอยู่ไหนพี่เอก
ไอ้คนหนึ่งอยู่นั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
มันรอพับไม้อยู่เหรอ
มันมันอยู่ตรงหน้าประตู
เร็วดู something wrong
เฮ้ยมึงขับมาใกล้กูดิอย่าให้มันอุ้มไอ้เบน
ไอ้เหี้ยอะไรแล้วกูใช้ไม่ได้กูจูกูจูอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยถ้ากูล้มจบเลยนะกูลุกไปแล้วด้วยนะพี่เอก
มันไม่มีขวานมันไม่มัน ไม่มีขวานมันไม่มีขวาน เฮ้ยมันอุ้ม เห็นปะบ้านตรงนี้ได้นะ เอาเร็ว
เพื่อนตายแล้วพี่เอก
ว้า
พี่เอก
ไอ้เบนเขาฟังไอ้ตัดโดนปุ๊บเอ้ยหลอกว้าววู้
กูกำลังกูกำลังเยี่ยมเปิดประตูกู
โอ้โห โอ้ไปยัก ทำไม
เลยนั่นข่าวจากไม้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้กูไป
เปิดแล้วประตูนี้เปิดแล้วเปิดหมดแล้ว โอ้โห ทำอะไรวะหน้า อุ้ยเคลียร์การประตูวะเนี่ยไปละ
ไอ้ยา ผมดูผมจะหลอกมันว่าให้มันแบบเปิดกระทืบไม้นั้นแล้วผมจะค่อยๆเอาเดี๋ยวแล้ววิ่งลงทางนี้แม่งเดินกลับมาเฉยเลย
หรือจะ
<laughs> ใช่ถ้าเพื่อนผมอะถ้าเพื่อนอะมันดึงตั้งแต่แรกอะรอดสี่แล้วไอ้เหี้ยเขามันมายืนอยู่ข้างหลัง killer killer มองไม่เห็นมันไม่ยอมดึงมาพอ killer หันมามาถึงดึงแล้วโดนดึงหลังกูเลยเชื่อเพื่อนกูเลยไอ้เหี้ยชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้วะเนี่ย กันมันมีการประตู นี่ตลกเลยนะ
แล้วไอ้นั่นมันคลานออกจากไม้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมันคลานออกจากไม้เฉยเลย